เขาบอกว่าอันนี้นะครับเป็นข้อสอบ Pre-test โรงเรียนสอาดเผดิมวิทยานะครับ จากรูปครับเขาให้รูปนี้มาครับแล้วเขาให้ข้อมูลมาดังต่อไปนี้เขาบอกว่าถ้ารัศมีไว้เจอคำว่ารัศมียิ้มหวานเลยวงกลมต้องมีรัศมีครับถ้ารัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับ14เซนติเมตร จงหาพื้นที่ ไม่ แลเงาข้อนี้ระวังครับคำที่สำคัญที่สุดคือคำว่า ไม่แลเงาแสดงว่าข้อนี้หนูต้องวงคำว่าไม่ให้เด่นชัดก่อนเวลาทำข้อสอบโอเคไหม เขาต้องการตรงนี้ครับส่วนแหว่งๆตรงนี้ฮะใช่ไหม แสดงว่าหนูต้องทำอะไรก่อน หนูต้องหาพื้นที่ทั้งหมด ลบอะไรออกไปวงกลมแต่วงกลมในที่นี้วงกลมในที่นี้มีวงกลม กี่วง รู้ได้ไงว่าสองวง ครึ่งวงกลมสองอันนับเป็นหนึ่งวงกลมเก่งมากครับปาง แน่นอนครับทริคในการดู จดไปหน่อยก็ดีนะครับสองครึ่งวงกลม สองครึ่งวงกลม มีค่าเท่ากับ1วงกลมนั่นเอง โอเคไหมสองครึ่งวงกลมมีค่าเท่ากับ1วงกลมนั่นเอง แล้ว คำถามเติมข้อมูลลงไปก่อน ครูเปรมไม่รู้นี่ข้อนี้เรามองมาด้วยตาเปล่าเราว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครูเปรมให้เลือกระหว่างจัตุรัสกับผืนผ้า ใครตอบจัตุรัสนี่ฉันเคลี้ยงของใส่เลยนะอุ๊ยออกกล้องขอโทษทีครับ ฉันจะเดินไปสอนใหม่อีกรอบนึงให้ฟังโอเคไหม <laughs> เอาตรงนี้ ตึบตึบ ฟึบเท่าไหร่14เซนติเมตรถ้างั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น14ตรงนี้ผ่าครึ่งพอดีก็ต้องเป็น14ตรงนี้ผ่าครึ่งอีกพอดีก็ต้องเป็น14ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งพอดีก็ต้องเป็น14ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งพอดีก็ต้องเป็น14ว้ายตายแล้วได้ครบแล้ว ยังหมดแล้วครับ14ไม่มีแล้วครับพอแล้วพอแล้ว ตอบคำถามเดี๋ยวนี้ ด้านนี้ ด้านนี้เท่าไหร่ยาว มีคนสอบติดเพียงคนเดียวว่ามีคนตอบอยู่คนเดียวเท่าไหร่ครับ สอบติดเกือบหมดแล้วตรงนี้เป็น28เฮ้ยให้เวลาคิด5วินาทีห้ามตอบออกมาก่อน ห้ามตอบออกมาก่อนเส้นนี้ครับ ยังค่ะให้เพื่อนคิดอยู่ และ เท่าไหร่ครับ56 เซนติเมตรเส้นนี้อุ้ย เราได้แล้วอะพื้นที่อะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่เหลี่ยมอะไร แล้วลบอะไรออกไป วงกลมสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรคือ แล้วก็สูตรพื้นที่วงกลม อุ้ยเก่งว่ะยังจำได้งั้นครูเปรมเขียนเป็นพื้นที่ ไม่แลเงาแล้วกันนะครับอ่ะ ตั้งครับพื้นที่ ไม่ แล เงา จะเกิดจากพื้นที่สี่เหลี่ยมอะไรครับพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ลบกับ พื้นที่2วงกลมครูเปรมขอเขียนเป็น2วงกลมนะครับก็คือวงกลม2วง โอเคไหม หรือจะเขียนเป็น2พื้นที่วงกลมก็ได้นะครับโอเคไหมเหมือนกัน พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าต้องเกิดจากกว้างคูณยาวครูเปรมทวนสูตรให้ก่อนครับต้องเป็นกว้างคูณยาววงเล็บแรกเสร็จ ลบกับ2ของพื้นที่อะไร พื้นที่วงกลม2อะไร พายอายกกำลัง2ทำไมต้องมี2นะทำไมต้องมี2นะ ทำไมถึงต้องมี2นะเอ๊ะ มี2วงกลมมี2วงโอเคไหมครับเราจะคำนวณทีเดียว เริ่ม ทายสิ28กับ56อะไรควรเป็นกว้าง
28
28หรือ56
28
กว้างต้องเป็น28ชื่อก็บอกอยู่ว่ายาวมันต้องยาวกว่าดังนั้นยาวต้องเป็นอะไร
56
โอเค ให้เวลาคิดเลขรอเลยนะครับลบกับ2ค่าพายกำหนดมาให้ยังลูกกำหนดมาแล้วค่าพายเท่าไหร่ล่ะ22ส่วน7เก่งมากครับเนิร์ด อ๋อมุกครับขอโทษที เนิร์ดนั่งเงียบอยู่เลยมีมุก โอเค ถัดไป ต่อนะ รัศมีของวงกลมวงนี้เท่าไหร่14คูณด้วย14ยกกำลัง2 14ยกกำลัง2หมายความว่าอะไรลูก14คูณ14ครูเบมแยกออกจากกันเลย ให้เวลาคิดเลขครับแยกวงเล็บ2วง คูณให้ครูเบมหน่อย ลองคิดดูนะครับลองคิดดูนะครับ28คูณ56ได้เท่าไหร่ในวงเล็บด้านหลังก็เหมือนกัน7ต้องไปตัดก่อนแล้วก็คูณอีกหนึ่งรอบ ครูเปรมทดไว้ทางด้านซ้าย เตรียมตัว ช่วยครูเปรมครับครูเปรมทดไว้ทางด้านซ้ายแล้วลูกอ๋อเดี๋ยวครูเปรมเขียนปากกาให้มันชัดขึ้นมาอีกแล้วกัน28คูณ56 68เท่าไหร่48ใส่8ทด4ถามปุ๊บตอบปั๊บครับอับดุลเป็นอับดุลนะครับเตรียมตัว เงยหน้ามองต่อไป6 2 10 2 12 4บวกอีก4 16เติม0 5 8 4 10ใส่0ทด4 5 2อีก4เตรียมตัวบวกครับ8บวก0 6บวก0 1บวก4และ1ครูเปรมเติมลงไปเติมลงไปวงเล็บแรกครับได้ 1,568 ด้านหลังตัด7กับ14ออกก่อนเลยครับ7 1 7 7 2 14คิดเลขครับ2คูณ22ได้44 14กับ2เป็น28 28กับอะไรนะ44 28กับ44อันนี้ครูเบมให้พวกหนูคิดเองแล้วนะครับครูเบมไม่ต่อนะ หนูได้เท่าไหร่กัน เท่าไหร่นะ เอาทำไมเสียงไม่เหมือนกันล่ะ ฉันเริ่มไม่อยากจะเชื่อแล้ว ขอคิดเองแล้วกัน มันจะกลายเป็นตรงนี้44นะครับตรงนี้ได้28ช่วยกัน8 4 3 2ทด3 8 4 3 2ทด3เป็น30 5เติม0 2 4 2 4 2บวก2อุ้ยโทษที2บวก0นะเมื่อกี้2บวก0ได้2 5บวก80ทด1 1บวก3บวก8 12 1,232ลบให้ครูเบมหน่อยครับ อันนี้เหมือนลบได้เลยไหมไม่มียืมนะครับได้300เท่าไหร่336หน่วยของพื้นที่ cm ยกกำลัง2ตารางเซนติเมตรนั่นเองข้อนี้มีช้อยไหมวันนั้นที่สอบกันอะ เจอเปล่า ยังจำได้อยู่ไหมกีตาร์บอกว่ายังจำได้อยู่ ดีมาก นะครับอันนี้เป็นข้อสอบของโรงเรียนสะอาด ฟีดทิ้งไว้